และนั่นจึงทำให้สงครามระหว่างเทพชากากับหกเทพอุบัติขึ้น ทั้งสวรรค์สะเทือน และธรณีแยกออกจากกัน สงครามนั้นก็ดำเนินไปอย่างยาวนาน และสำหรับเทพชากานั้น ถึงแม้เขาจะเป็นเทพแห่งโลกาวินาศ ก็ไม่อาจรับมือกับเทพทั้งหกพร้อมกันได้ ท้ายที่สุดเทพชากาก็พ่ายแพ้ไป และเขาต้องสละทุกอย่างไปให้แก่ตระกูลของเขา และหลับไหลไปชั่วนิจนิรันดร์เหลือไว้แต่ศักดิ์ของเขา และคำพูดเพียงหนึ่งประโยค ฮ่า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 สมบัติของฉันเหรอ ถ้าอยากได้ก็เอาไปสิ ไปหาเอาเลย ฉันเอาทุกอย่างบนโลกไปทิ้งไว้ที่นั่นหมดแล้ว